นี้ไปปิดท้ายกันที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ทางด้านของกศน.สบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ได้มีการเปิดอบรมหลักสูตรทอผ้ากะเหรี่ยงยกดอกลายไทยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการยกระดับทักษะอาชีพของประชาชนค่ะ ที่ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีการจัดโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพคุณผู้ชม ซึ่งถือว่าเป็นหลักสูตรทอผ้ากะเหรี่ยงยกดอกลายไทยค่ะ
ครับ
มียกดอกลายแก้วนะคะ ลายคลื่นน้ำ ลายข้าวหลามตัดให้กับประชาชนบ้านแม่ขตวน
อื ม
หมู่ที่สามตำบลสบเมยอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนี้ล่ะค่ะ ภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นเลยนะคะ
ครับ
เป็นการสร้างส่งเสริมอาชีพให้กับผู้เรียน สามารถนำไปสร้างรายได้เสริมตลอดจนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และถือว่าเป็นการพัฒนาฝีมือค่ะในการทอผ้าให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดย โดยโครงการนี้นะคะจะมีการจัดอบรมค่ะตั้งแต่วันที่เจ็ดจนถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนนี้ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับหลักสูตรทอผ้ากะเหรี่ยงเนี่ยนะครับก็เป็นทานทอยกดอกลายไทยนะครับเป็นลักษณะของผ้าปูโต๊ะครับจากลายพื้นบ้านดั้งเดิมซึ่งการทอผ้ากะเหรี่ยงก็เป็นอาชีพหนึ่งที่เน้นในการส่งเสริมอาชีพให้กับชุมชนนะครับก็ยังเป็นธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าขายได้ราคาดีครับ
ค่ะ อืม
งานเขาละเอียดมีความสร้างสรรค์สามารถที่จะพัฒนาอาชีพแล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับสมควรที่จะส่งเสริมเพื่อสร้างศักยภาพให้กับกลุ่มพี่น้องประชาชนแล้วก็ช่วยเพิ่มมูลค่าสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะ ค่ะเรียกได้ว่าเป็น
นี่ก็เป็นพื้นที่ของพื้นที่ตอนใต้ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับส่งเสริมกันไว้สร้างเศรษฐกิจไทยสร้างรายได้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะและทั้งหมดนี้